สวัสดีผู้เล่นชาว Ragnarok ทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เราอยู่กันในเกม The Ragnarok และสำหรับใครที่สนใจเติมเกมก็ขอฝากร้านเติมเกม Pay to Win Top Up ไปด้วยนะครับ เติมถูกกว่าเติมเองเติมผ่านเว็บไซต์ผ่าน ไลน์ ผ่าน Facebook ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ลิงก์เติมเกมอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิปแล้วนะครับ และหากใครอยากดูข้อมูล Google Sheet The Ragnarok นะครับ ก็สามารถสมัคร member กับช่อง Ginger ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นข้อมูล monster ในแผนที่ต่างๆ ข้อมูลการแล้วก็ข้อมูล skill ของแต่ละอาชีพ ถ้าอยากดูง่ายๆก็สามารถสมัคร member กับช่อง Ginger เข้ามาได้นะครับ สวัสดีครับ ในคลิปนี้พามา test กันว่า Attack Speed เนี่ยมีผลต่อความเร็วในการออก skill ของอาชีพแต่ละอาชีพไหมนะครับเพราะเชื่อว่าต้นเกมเนี่ยหลายๆคนอาจจะเล่นเป็นสาย skill กัน แล้วอาจจะไม่แน่ใจว่าต้องอัพ AGI เพื่อให้ skill เนี่ยออกเร็วขึ้นไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะ test ที่ตัวอาชีพ Blacksmith เนื่องจากว่ามี skill Adrenaline เอาไว้เพิ่ม Attack Speed ด้วยนั่นเองนะครับ แค่สอง skill นี้ก็ได้ Speed เพิ่มขึ้นประมาณหลายร้อยเลย กรณีแรกเนี่ยผมลองถอดอาวุธออกให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ไปดู Attack Speed ซึ่งมันจะได้น้อยที่สุดเลยก็คืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวผมลอง test จากการตีตัวต้นไม้แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันตีเข้าแค่ทีละหนึ่ง จะได้ test ตีได้นานหน่อยนะครับ อันนี้เป็นความเร็วจากการใช้ skill Memonize นะครับ ซึ่งเป็นแบบมือเปล่า Attack Speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่ง รู้สึกว่ามันช้ามากๆเลยนะครับ ตอนที่ถอดอาวุธออกหมดแล้ว อันนี้ก็เป็นแบบมือเปล่าไม่ได้ใส่อาวุธอะไรเลยนะครับ ต่อมามาลองใส่อาวุธกระบองกันเลยนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมจะไม่ test ขวานเนื่องจากว่า Attack Speed เนี่ยมันเพิ่มมาแค่เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เท่านั้นนะครับ มันแทบจะไม่เห็นภาพเลย ก็เลยเปลี่ยนไปใส่กระบองเลยทีเดียวนะครับ การที่ตัว บี เอส ใส่กระบองจะได้ Attack Speed ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้เรามี เอ เอส พี ดี อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ กว่าๆนะครับ และนี่ก็เป็นความเร็วจากการใช้ skill Memonize ของ บี เอส นะครับ ตอนนี้ใส่กระบองแล้วก็มี เอ เอส พี ดี สองร้อยสี่สิบสาม ซึ่งดูแล้วมันเมมเร็วกว่าการใช้มือเปล่าที่ Attack Speed หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวลองดูอีกสักตัวหนึ่งนะครับ และแบบที่สามก็คือจะใช้กระบองเหมือนเดิมแต่ว่าจะกด skill buff ด้วยก็คือ Adrenaline สอง skill นี้นะครับ เอ เอส พี ดี ของผมจะเพิ่มเป็น สามร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งดูแล้วความเร็วก็แทบไม่ต่างกันกับการใช้กระบองปกติที่ไม่มี buff เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองเทียบสามเคสให้ดูเลยก็คือตอนใช้มือเปล่า ตอนใช้กระบองแล้วก็ตอนใช้กระบองแล้วก็มี buff ด้วย ซ้ายสุดคือใช้มือเปล่า ภาพกลางคือใช้กระบองแล้วก็ภาพขวาคือกระบองแล้วก็มี buff ด้วย ผมทำตัวเลขกำกับไว้ด้วยตอนที่มันออก damage เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าการที่เราใส่อาวุธเนี่ยจะทำให้เราใช้ skill ได้เร็วกว่าการที่ไม่ใส่อาวุธนั่นเองนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าจะโชว์ไงให้เห็นภาพมากกว่านี้ก็เลยเอา bullet จากการที่เราตัดต่อวิดีโอเนี่ยมาโชว์ให้ดูนะครับ ก็จะเห็นว่าการที่เราใช้มือเปล่าเนี่ยความเร็วในการออก skill เนี่ยจะช้ากว่า ทีนี้ผมกลัวว่ามันอาจจะ error จากการที่เราใช้มือเปล่า mem นะครับ ก็เลยลองไปใช้ขวานที่ภาพด้านซ้ายเนี่ย Attack Speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะครับ ก็จะเห็นว่าความเร็วในการ mem เนี่ยแทบไม่ต่างกันเลยทั้งสามกรณีนะครับ สรุปแบบจากการใช้ layer ที่ผมตัดวิดีโอเนี่ยก็จะเห็นว่ามันก็แทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับ การที่เราใส่อาวุธประเภทใดก็ตามเนี่ยแม้ว่าจะมีความเร็วในการโจมตีที่ต่างกัน แต่ว่าความเร็วในการออก skill เนี่ยไม่ต่างกันเลยนะครับ และนี่ก็เป็นคลิปสั้นๆที่มา test ให้ดูนะครับว่า Attack Speed เนี่ยมีผลต่อการออก skill ได้เร็วขึ้นแค่ไหนนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ